สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Argostar นะก็มาเล่นกันต่อเนื่องนะ ตรงนี้เริ่มหลังนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันครับว่า deck มันเริ่มหลังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราก็ใช้พวก hand trap ในการช่วยเหลือนะ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ แล้วมือแรก มือเนี่ยถ้าเกิดเริ่มก่อนน่าจะดีนะ ตรงนี้แบบได้เป็นอาด้าใช่ไหมแล้วมีแมงมุมด้วย แล้วก็มีเป็นชิเรทิกอะไรเงี้ย แล้วแม็กซี่ด้วย ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เม็ดหนึ่งครับ ฝั่งข้ามลงเป็น Golden Swordsoul นะครับ ตอนเล่นนะนึกไม่ออกเลยนะว่ามากับ deck ไหนบ้างครับ เพราะว่ามีใครที่ใส่บ้างนะ Branded ไหม Branded น่าใส่นะ แล้วก็ซอโซไม่น่าจะใส่นะตัวนี้ แล้วก็เซตหนึ่งใบครับ ตรงนี้ฝั่งข้ามผ่านเลยครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะที่ฝั่งข้ามไม่เข้มมากนะ เข้า turn ครับโจดีกว่า อ่ะโจ field ครับ โจ field ดีมากๆนะ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปหาสีม่วงมา search field นะ ตรงนี้เดี๋ยวเราลุยเลยครับ เม็ดหนึ่งครับ ใช้เป็น Giant Slayer ครับ search เป็นอาด้าครับ ตามสูตรนะ แล้วก็เดี๋ยว summon อาด้าลงไป อ่ะ ทีนี้ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เล่น deck นี้มาครับ โดน Lock Bird บ่อยมากๆนะ แต่ว่า Lock Bird มันไม่ได้ทำมีสาระอะไรกับ deck เราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะว่าแบบ deck เรามัน search แค่ทีเดียวนะ ที่เหลือเป็นแบบเอามาแปะแล้วก็นู่นนี่นั่นนะ ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ไอ้ม่วงอ่ะที่จะ search ครับ ไว้เล่น turn หน้าก็ได้ ลงเป็นอาด้าครับ แล้วก็อาด้าครับเอฟเฟกเลย อ่ะ เมื่อกี้โดนเป็น Lock Bird ไม่ซวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าไอเนี่ยซวยของจริงนะ เพราะว่าพอเล่นไปเรื่อยๆครับ เริ่มรู้แล้วว่าจุดอ่อนของไอตัวเนี้ยมันคืออะไรครับ มันคือลงปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกที่มัน active ตรงนั้นครับ มันเป็นเอฟเฟกที่ไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่กับเกมครับ เหมือนว่ามันกดปุ๊บเพื่อล่อให้ฝั่งข้ามทำอะไรบางอย่างครับ เพราะว่าเอฟเฟกที่เราจะใช้จริงๆอ่ะคือเอฟเฟกสองใช่ไหม ถ้าเงี้ยครับ มันก็จะโดนระเบิดหายไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าอืมถ้าเกิดใช้เทคสองเนี่ยมันก็รีมูฟไปเลยใช่ไหม เขาจะโยนอะไรก็ไม่ทันละ แต่ว่าตรงนี้โดนตรงนี้ก็ค่อนข้างยับแย่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามี field นะ field เดี๋ยวเก็บมาใหม่ก็ได้อ่ะเฮ้ยโดนระเบิดหายไป แล้วก็มีเป็นดุยสเวิร์มด้วย อืม เอาเรื่องนะ ทิ้งปุ๊บชาได้แสงครับ แล้วก็เป็นดุยสเวิร์มนะ ลงมาปุ๊บ ไอ้นี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะ รีโซครับอ่ะแต่ทีเนี้ยปัญหาจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ตรงนี้ละ ปัญหาจริงๆคือตาหน้าครับ ฝั่งข้ามเขาน่าจะ synchro สิบดาวครับ ถ้าเกิดเป็นบาลอน หรือว่าเป็นไอเคียวเคียวอังเกิลใช่ไหมไอสองตัวนั้นใครก็ได้นะลำบากเหมือนกันครับ เพราะงั้นเดี๋ยวค่อยๆหาทางเคลียร์นะ ยังโชคดีครับที่เรามีเป็นแมงมุมคู่กับไอซิเลทิกนะที่มันเปิดไปด้วยตัวเองได้นะอ่ะไป field ครับ แล้วก็ effect field เลย เดี๋ยวเก็บอาด้าครับ ตาหน้าว่ากันใหม่ โอ้โห ไอหมอนี่ เลยจะเชื่อนะ ของอย่างเยอะ แต่ว่ายังดีครับที่ไอ field เนี่ยครับ มันเลือกเก็บจากหลุมหรือรีมูฟโซนนะ พอโดนรีมูฟปุ๊บ ก็อาจจะเสียนิดหน่อยครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์จะโดน negate ใช่ไหม เราจะโยนเพื่อลดพลังฝั่งข้ามไม่ได้ครับ แต่ว่าพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ย เพราะมันจะ negate turn นี้ใช่ไหม แล้วก็ negate turn หน้า แล้วพอเข้า turn เราปุ๊บ เราก็ summon แล้วก็เล่นต่อได้เหมือนเดิมนะ ตัวรีมูฟ resolve เลย อ่ะก็รีมูฟทิ้งไปนะ แล้วก็ field ครับเก็บขึ้นมือ เดี๋ยวว่ากันใหม่ อ่ะทีนี้ทำอะไรไม่ได้ครับเราเซตสองนะเป็นแมงมุมครับคู่กับซีโรทิคครับตรงนี้อย่าลืมปรับเป็น on นะเพราะว่าตอนเล่นต้องปรับเป็น on ครับเพราะเดี๋ยวพอฝั่งข้ามเล่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรา chain ขึ้นไปเลยแล้วก็ chain แมงมุมเนี่ยครับค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่าเอฟเฟกของแมงมุมอ่ะมันบอกว่า อ่าถ้าเกิดมีการ์ดที่ special ครับก็คือตัวมันต้องอยู่บนบอร์ดใช่ไหมถ้าเวลา chain ขึ้นมาครับเราต้อง chain ให้ไอเนี่ยครับซีโรทิกเป็น chain หนึ่งครับแล้วก็แมงมุม chain สองนะพอ chain สองปุ๊บแมงมุมจะขึ้นมาก่อนใช่ไหมพอซีโรทิกขึ้นปุ๊บแมงมุมก็จะเห็นซีโรทิกขึ้นมาปุ๊บก็ได้ระเบิดหนึ่งใบนะก็ตัดให้เราไม่โดนบาลอนได้นะ chain หนึ่งครับ โอ้ยแม็กซี ก็ช่วยไม่ได้ครับแต่ว่าเราก็ special อยู่แค่นี้อยู่แล้วนะเพราะงั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว chain หนึ่งครับแม็กซี่ chain สองแล้วก็ chain สามครับตามสูตรนะเพราะว่าแมงมุมนี้จะต้องเป็น chain สุดท้ายครับเพื่อให้ได้ทำลายการ์ดนะ ฝั่งข้ามได้โจใบเดียวครับเจ้าๆนะคงไม่แย่เท่าไหร่ สเปรย์เลย แล้วก็ field ครับห้าร้อยนะแล้วก็ตรงนี้ไปต่อครับซีเรทิกขึ้นมา แล้วก็ field ครับอีกห้าร้อยนะ แล้วก็เรียง chain เลยครับ chain หนึ่งชี้หนึ่งตัวครับใบนะแต่ตรงนี้ใบใครก็ไม่สำคัญใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ใช้เฟกของตัวแมงมุมครับระเบิดไอ้โกลเด้นซอสโซทิ้งไปเลย อ่ะ resolve ครับ ทีนี้พอเขาไม่มี tuner แล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรใช่ปะล่ะแล้วเรามีแม็กซีนะครับถ้าฝั่งข้ามตกติกปุ๊บเนี่ยลงปุ๊บเราก็โยนแม็กซีเลยเขาทำอะไรก็เรื่องเขาตาหน้าว่ากันใหม่ เพราะยังไงไอเนี่ยครับมันไม่ถูกทำลายจาก battle อยู่แล้วครับถ้ามันนอนอยู่เงี้ยโอกาสที่จะรอดมันก็ค่อนข้างสูงนะ หา battle ครับ ก็ตีมาก็ไม่เจ็บนะครับตีใส่แมงมุมก็พลังเจ้ากันนะเพราะงั้นไม่เป็นปัญหาอยู่ละเดี๋ยวตาหน้าปุ๊บเราชุดใหญ่ครับฝั่งข้ามของหมดแล้วด้วย จัวครับ โหจัวม่วงนะก็ถือว่าใช้ได้ ลงเป็นอาด้าครับ แล้วก็เฟกเลย รีมูฟตัวเอง แปะสองใบ ก็แปะเป็นแดงกับม่วงครับพอเดี๋ยวแดงขึ้นปุ๊บใช่เอฟเฟกต์แมงมุมครับเห็น monster กับดักขึ้นปุ๊บทำลายการ์ดหนึ่งใบ ตอนนี้ field ก่อนเลยห้าร้อย แล้วก็แมงมุมครับทำลายทิ้งไปเลยนะเพราะว่าไอเนี่ยครับมันจะเล็งการ์ด special ใช่ป่ะถ้าเกิดเขาเล็งก็เล็งได้แค่ซีโรทิกกับไอตัวสีแดงนะเพราะว่าแมงมุมเนี่ยถ้ามันมีเพื่อนอยู่ครับมันจะกันเล็งนะ ระเบิดทิ้งไปเลย แล้วก็เล็งหนึ่งใบครับเขาเลือกเป็นแดงนะครับตรงนี้เราถือเบสบอลครับเบสบอลก็ speed สองนะชี้กับดัก argostar ครับเอาขึ้นมือได้ก็แบบล็อกหลบนะแล้วสเปรย์ลงไปตาหน้าเซตใหม่ครับเปิดใหม่แมงมุมระเบิดบอร์ดบึ้มบึ้ม resolve เลย ยกขึ้นมาครับเบสบอลลงไป อาทีนี้เราก็ตั้งตีครับฝั่งข้าม life point เหลือ หกพันห้าร้อย นะเราก็ตีตีไปเรื่อยๆครับ ตีเลย แล้วก็เฟกของม่วงครับทิ้งมือครับสเปรย์ขึ้นไปนะ เอา damage เยอะๆเพราะตรงนี้ครับ damage มันจะนิดนึงใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้ไอ้เบสบอลครับมันจะเพิ่มเจ็ดร้อยครับตามเพื่อนมันนะแต่ว่าไอ้ม่วงครับถ้าอยู่ข้างหลังมันจะเพิ่มแค่ห้าร้อยครับเพราะงั้นดันขึ้นมาเพื่อ boost พลังดีกว่า Field ครับอีกห้าร้อยนะ แล้วก็ตีเลย อาทีฝั่งข้ามจะเหลือเท่าไหร่สี่ร้อยนะมันเหมือนจะทำไม่ได้แต่จริงๆก็ทำได้นะเพราะมันมีเอฟเฟกต์ของเบสบอลครับเป็นเหมือนเทคลับแหละเพราะมันไม่ค่อยได้ใช้นะ เบสสองครับ ไอ้ม่วงครับดันลงมา แล้วก็เบสบอลครับรีมูฟมันแล้วก็เซตกับดักต่อเนื่องค่ะเซตเสร็จปุ๊บใบที่เซตเปิดได้เลยครับแล้วก็ รีมูฟทิ้ง เซตเป็นแดงครับ แล้วก็เปิดแดงครับแดงดันขึ้นไปทีนี้ก็เรียบร้อย เอฟเฟกต์ field ครับห้าร้อย อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมอาจจะโชคดีที่ฝั่งข้ามจั่วมาแล้วเล่นไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้มีของดีมากพอครับโดยเขาตั้งบอลลอนมาค้ำไว้เงี้ยมันก็สู้ยากนะเพราะบอลลอนมีแบบมีทำลายการ์ดแล้วก็มี negate ด้วยอาจจะสู้ยากกว่านี้นะก็ถือว่าโชคดีใช้ได้ครับเอาไปว่าเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น list deck ของ deck เมื่อกี้ครับเป็น Branded นะครับ Branded หกสิบใบครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะ ถ้าเกิดมันไม่จั่วกากเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเขาได้เล่นติดได้โม่ปุ๊บเนี่ยของมันจะเยอะมากๆครับทำให้แบบมันก็คงจะมีของประมาณนึงแหละอย่างที่เขาว่าว่ากันนะว่า Branded อะเล่นแบบเป็นหกสิบใบจะเก่งกว่านะแต่ส่วนตัว ไม่ค่อยเล่นหรอก deck หกสิบใบเล่นแค่สี่สิบใบเป๊ะๆเท่านั้นนะ main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดนะแล้วก็เป็นทาจิดี้แม็กซี่อุซากิอุระละ อัลบัสอาลูเบอร์อาลูเบอร์สามเอาสามอยู่แรกป่ะจำไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็เป็นนกครับ คิดโกลเด้นซอสโซไอ้นี่ฝั่งข้ามก็สวยเอาเรื่องนะมอนเตอร์มีเยอะแยะครับจั่วไอ้นี่ใบเดียวนะแล้วก็ที่เหลือเป็นแบบพวกของโยนใช่ไหม คาทิเซียครับเคม แมกนามัสตัวโมดุยเวิร์มอัลเบียนลูบิเลียนสุสานคนโง่ อันนี้เป็นหีบทอง อันนี้ก็เป็นตัดหญ้าจะเป็นใบทีเด็ดของพวก deck หกสิบใบนั่นแหละ Fusion Deployment พัดเก่าครับ Bandit White Bandit Fusion พัดใหม่สองใบ Bandit Lost Regain Super Fusion ดีที่คนใส่ Super Fusion เยอะมากๆนะอาจจะไว้แก้บอร์ดแบบได้หลายๆอย่างนั่นแหละ แล้วก็เป็นชิ้นที่สองใบครับ Droplet สองใบ Brand Opening แล้วก็เป็น High Spirit ครับ Bandit Red ไอ้นี่ Bandit Sword ครับเล่นมาตั้งนานนะก็ที่พูดประจำครับว่าไม่เคยมีใครใช้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ Banishment ใบนี้เก่งนะไอเวเทียบเป็นใบบอร์ดใช่ไหม แล้วก็นี่ไว้ก๊อป Bandit Fusion แล้วก็ Retribution ครับเอาไว้เก็บ Bandit Fusion ขึ้นมือ เอ็กตาก็เป็นพวกมังกรครับแก๊งมันนะก็ค่อนข้าง fix ครับเพราะตัวมันเยอะเนาะก็เอาไปว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้ก็เริ่มหลังนะครับเริ่มหลังรัวๆนะแล้วมือเนี่ยครับถ้าเกิดเริ่มก่อนนี่โคตรเก่งนะมีทั้งแบบรอยแยกใช่แปดรอยแยกปุ๊บฝั่งข้ามก็น่าจะระเบิดไปแล้วฮะตรงนี้ก็ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลยยังดีนะเรามีแม็กซีนะน่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ไม่หนึ่งครับ อ๋อเป็นนี่นี่นะแอชเชนครับไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะมีคนอื่นเล่นด้วยนะเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วใช่ไหม deck มันก็ ประมาณนึงแหละก็เป็นแบบ deck กับ tier ใกล้ๆกันระวังเป็น deck ที่แบบยังไม่ค่อยเก่งมากนะ ตัวนี้เป็นแอชเชนครับเปิดด้วยใบเปิดที่เก่งเลยนะเป็น Awakening ครับใบนี้ก็เอา field มาแปะใช่ไหมแล้วก็จะได้ search ด้วยครับก็ search มังกรขึ้นมาเล่นตามสูตรนั่นแหละ เอาฟิลแปะฝั่งเรา อ๋อไม่ search มังกรนะแปลว่ามีอยู่แล้วครับ search เป็นแอชเชนคิงครับไอหมอนี่มันจะ search ได้ใช่ไหม ตัวนี้ตอนเล่นนะเพลินไปหน่อยนะลืมปรับเป็น on ครับเหมือนจะมีใครสักคนนะที่เขาบอกว่ามันปรับให้แบบเป็น on ตั้งแต่ต้นเกมได้อะจำไม่ได้นะว่าทำยังไงนะ เพราะตรงนี้ขาดทุนนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเกิดไม่ได้เขา search มาอย่างเงี้ยแม็กซี่เราโยนได้อยู่แล้วนะเพราะยังไงเขาก็ต้องสเปรย์อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็ขาดทุนไปใบหนึ่งเดี๋ยวไปโยนจังหวะสองก็ได้ อันนี้มังกรครับจะระเบิด field และสเปรย์ครับตรงนี้เรามีแม็กซี่โยนเลย ดิโซครับ แล้วก็เป็นไอฟิลนี่ถูกทำลายจะได้ search ใช่ไหม โอ้ยูริแมทครับก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเขายัดมอนมาให้เรานะทำให้ยูริแมทใช้จากมือไม่ได้ครับเพราะงั้นเดี๋ยวต้องหาทางเคลียร์ครับแต่ว่าเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามอ่ะน่าจะเคลียร์ให้เราอยู่แล้วเพราะว่าจากที่เคยเล่นอ่ะเดี๋ยวมันจะมีกับดักใช่ไหมเปิดปุ๊บก็สั่งฟิวชั่นสามตัวแต่ว่ามังกรตัวใหญ่ที่ออกมาครับมันจะมีปัญหากับเรานิดหน่อยครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันลงมาปุ๊บมันจะได้เป็นฮาร์ปี้ทีหนึ่งมั้งแล้วก็ tribute ตัวมันหรือว่าเพื่อนมันอ่ะ ทำลายการ์ดหงายแต่ว่าไม่ได้ negate นะทำลายเฉยๆไอออกเป็นตัวเก่งครับเป็นพิเศษนะครับเราก็จู่เรื่อยๆครับ search ต่อเป็น field แล้วก็ปัก field เลย เอฟเฟกของคิงครับถ้ามี field อยู่ special เพื่อนมันจาก deck ได้เนาะ อ่าทีนี้ออกเป็นฮีโร่ครับฮีโร่มันจะมีทำลายการ์ดนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เซตสามครับเอฟเฟกฟิลเลย end phase นะจะได้เอา field ในหลุมครับขึ้นมือนะแล้วก็จั่วหนึ่งเพิ่มมือเบิ่ม อ๋อยัดสิยัดก่อนแล้วค่อยจั่วนะไม่เอาขึ้นมือทั้งคู่ตรงนี้ฝั่งข้ามผ่านครับเข้า turn เลยไอเนี่ยเซตสามครับก็อย่างว่ามันก็แน่นอนนะมันต้องมีกับดักอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ จั่วครับโหจั่วฟิลมาซ้ำๆซากๆนะแต่ว่าก็พอได้นะอย่างที่บอกครับเมื่อตะกี้ถ้าเกิดเขาแบบฟิวชั่นได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะโดนเป็นฮาร์ปี้ใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ ขั้นแรกครับแปะเป็นรอยแยกไปก่อนครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยยังไงมันต้องตกหลุมครับเอฟเฟกต์พวกเนี้ยถ้าเกิดเขาฟิวชั่นปุ๊บมันก็ตกหลุมให้มันไป move zone ครับเคลียร์มอนออกให้หมดน่าจะดีกว่า เสร็จปุ๊บเราเก็บไม้สุดท้ายไว้เลยครับเราใช้เป็นฟิลไปก่อนเลย แล้วก็ลงครับตัวที่ฟิลมีสองใบครับเราก็ลงลงไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็อาด้าครับ เอฟเฟกต์เลย อันนี้เป็นฟิวชั่นนะที่บอกนะฟิวชั่นมันก็จะฟิวชั่นพวกมอนแก๊งมันมาที่มันเป็นเผาไฟเป็นอะไรของเขานั่นแหละ โหย ดี เอ็น เอ อะผ่าตัด เลยจะเชื่อ ก็ ถ้าสู้กับ deck สมัยนี้อาจจะเก่งป่ะเพราะมันเปลี่ยนมอนทั้งบอร์ดใช่ไหมถ้าเจอบูวายเงี้ยเราเปลี่ยนมังกรเป็นแบบตัวประหลาดเลยเขาน่าเล่นต่อยากนะตัวนี้เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นไฟป่ะแล้วก็สามารถรวบมอนฝั่งเราได้ด้วยเนาะ อ่ะเผาไฟครับ ทุกคนจะกลายเป็นเผาไฟ แล้วก็ฟิวชั่นสามตัว ออกเป็นเวดอสครับ และเวดอสก็ถ้าเกิดฟิวชั่นลงมาครับจะได้ฮาร์ปี้หนึ่งทีนะก็เราก็จะเสีย field กับรอยแยกครับแต่ว่าช่างมันครับเพราะว่าเราถืออีวิลแมทรอไว้อยู่แล้วนะพอตรงนี้บอร์ดเราโล่งปุ๊บอีวิลแมทครับเคลียร์บอร์ดให้หมดแล้วเดี๋ยว main สองค่อยว่ากันต่อครับเพราะของเรามีประมาณหนึ่ง อ่ะระเบิดไปก็ช่างหัวมาครับ battle เลย อีเวลแมท อ่ะฝั่งข้ามเอาออกหมดนะครับเหลือแค่มังกรตัวเดียวครับแล้วก็เหมือนที่เคยเล่นนะมังกรตัวเดียวมันไม่ค่อยเก่งครับเพราะว่าไอเทคสุดท้ายเนี่ยเทคเจ้าปัญหาเนี่ยถ้าฝั่งข้าม activate การ์ดหรือเอฟเฟกบนสนาม speed สองครับสามารถส่งแอชเชนหงายหน้าหนึ่งตัวบนสนามครับทำลายทิ้งนะมันแบบอ่อนแอตรงที่ว่ามันต้องเป็นฝั่งข้ามใช้การ์ดบนสนามไม่พอนะต้อง tribute มอนหนึ่งตัวด้วยก็คือเสียมอนด้วยและก็แค่ทำลายเฉยครับมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ negate อะอย่างน้อย negate แล้วไม่ทำลายจะดีสักกว่านะมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยมีอะไรนะตอนนี้ main สองครับว่าต่อเลยแปร field แล้วก็ field ครับ เก็บเป็นอาด้าขึ้นมาไว้เล่นต่อ แล้วก็เซตสองใบครับเหลือเป็น Angel Statue ไว้นะครับเพราะเดี๋ยวม่วงจะสเปรย์ขึ้นฉันต้องทิ้งมือหนึ่งใบนะส่วนอาด้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเอาไว้โยนตอนเขาตีมาแล้วกันเพราะว่ามันทำลายแค่การ์ดบนบอร์ดนะเราใช้อาด้าครับ ทิ้งไป move zone เลยก็ลดพลังได้ main หนึ่งครับ ฝั่งข้ามใช้เป็น Bonfire นะครับ ไอเนี่ยตรงเนี้ยชอบลืมประจำเลยนะว่าไอเขียวเนี่ยครับถ้ามันจะดีดอะเราจะต้องมี argostar ใน รีมูฟโซน ครับไอ้กะว่าเปิดปุ๊บแล้วก็ดีดมังกรขึ้นแบบง่ายๆนะแต่ว่า ช่วยไม่ได้ครับลืมนะแป๊กไป resolve เลย แล้วก็ field ครับห้าร้อยนะต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้ใช้ Bonfire ครับ search เป็นเผาไฟนะเป็นพีเชสนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรามีม่วงครับม่วงก็ทิ้งมือหนึ่งใบครับขึ้นไปเลย เพราะว่าตรงนี้ครับเขายังไม่มีมอนนะยังไงเขาก็ไม่กล้าอยู่แล้วเพราะว่ามอนเขาสี่เป็นห้าใช่ไหมถ้าเกิดจะทำลายครับมันต้อง tribute ตัวเองนะ อ่ะตอนนี้เราก็ search ครับ search เป็นเบสบอลขึ้นมาครับเผื่อฉุกเฉินนะจะได้แบบยกเขียวไงแล้วก็สเปรย์มันลงไปน่าจะพอได้อยู่ แล้วก็ field ครับอีกห้าร้อยนะตรงนี้พิเศษนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะตอนเขากดเทคปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเรากดเทคพวกเขียวหรือม่วงครับดันลงมาแล้วก็ field จะ negate ครับมันจะหลัง chain นี้ไปแล้วพองั้น deck นี้มันอาจจะเสียเปรียบ monster เทียบลงปุ๊บแล้วมีเอฟเฟกเลยเงี้ยถ้าเกิดเป็นพวกลงปุ๊บและกดใช้อ่ะอาทีนี้เป็นทีของเราบ้างแต่ว่าก็สมัยนี้มันก็อย่างเงี้ยเนาะ search ต่อครับเป็นเวทชุบใช่ไหม อันนี้จะได้โม่ monster เผ่าไฟธาตุมืดจาก deck ลงหลุมแล้วก็ search มังกรเลเวลห้าใช่ไหมไอเผ่าไฟเลเวลห้าหรือมากกว่าจากหลุมเก็บขึ้นมือ แล้วก็ไอตัวมังกรถ้าเกิดมันอยู่มือมันจะระเบิด field แล้วก็สเปรย์ได้ใช่ไหม หาโม่ครับโม่เป็นมังกรแล้วเก็บขึ้นมือ อาทีนี้จะว่าเสียเปรียบก็น่าจะพอได้นะเพราะว่าไอ้มังกรเนี่ยมันระเบิด field ได้ speed สองนะเขาก็ระเบิด field เราทิ้งเนี่ยเดี๋ยวตาหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ละกัน battle ครับ ก็ตีมาก่อนนะครับพันสองใช่ไหมเรามีเขียวครับเขียวสั่งดันลงมาข้างหลัง แล้วก็ตรงนี้เขาตีต่อครับเราก็มีเป็นอาดาที่เก็บมาเมื่อกี้นะแล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ชี้มังกรครับพลังไปศูนย์ครับหัวแตกนะ อาทีน่าจะสบายละ เซตหนึ่ง แล้วก็เข้า turn ครับจั่วเลยโห Imperm นะก็จั่วมาทิ้งแล้วกันตัวนี้ไม่เป็นไรครับ deck เราถ้าเกิดเรายังมี field อยู่เงี้ยยังเรามีของเล่นอยู่แล้ว main หนึ่งครับ effect field เลย จ่ายแล้ว point หนึ่งพันครับอ่าแล้วก็เป็นมังกรนะตามสูตรครับพอระเบิดปุ๊บ มันก็จะไม่ได้อะไรครับเพราะว่า field มันเป็นเหมือนเวทต่อเนื่องนะมันต้องอยู่ถึง resolve ถึงจะได้เอฟเฟกต์ ตอนนี้เราไปต่อครับเอฟเฟกต์ม่วงครับดันลงมาข้างหลังนะเดี๋ยวม่วงทิ้งมือขึ้นใหม่ก็ได้ resolve เลย อ่ะ special ครับแล้ว field ก็ระเบิดไปก็เสียพันหนึ่งฟรีๆนะช่างมัน เสร็จปุ๊บไปต่อครับเอฟเฟกต์ม่วงครับทิ้งมือหนึ่งใบ special ขึ้นไป แล้วก็ search ครับ search เป็นไอ้นี่เลย Giant Slayer ครับเดี๋ยว search เป็นอาด้ามาเล่นโดยตรงเลยก็ได้ เอฟเฟกต์ครับ search เลย search เสร็จปุ๊บมีกับดักต่อเนื่องหงายหน้าอยู่ครับ summon ได้นะ normal ลงไปเลย อาทีสบายแล้วครับเดี๋ยวเราเอฟเฟกต์ของอาด้าใช่ไหมรีมูฟปุ๊บเอาแปะสองตัวข้างหลังแล้วลิงก์คู่นี้ครับขึ้นเป็นกระต่ายนะแต่ว่าไอ้มังกรเนี่ยถ้าเกิดมันถูกส่งลงหลุม จากบอร์ดฝั่งข้ามครับมันจะได้ระเบิดบอร์ดนะคิดว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยพอลงปุ๊บ กระต่ายจะได้ search หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะก็ช่างมันแล้วกันเอาไว้ค่อยๆเล่นไปแล้วกันเพราะยังไงเรามีสามใบเซตข้างหลังครับแล้วมี Imperm ยังไงฝั่งข้ามไม่สู้อยู่แล้ว พอเสร็จปุ๊บก็เอฟเฟกต์แรกครับของอาดามันก็ติดก่อนนะเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไป turn ครับเคลียร์บอร์ดนะเอาเป็น สีม่วงครับตีเข้าไปก่อนเลย แล้วก็อาดาครับตีตามเอา damage นะ แล้วก็ main สองค่อยเล่นครับเอฟเฟกต์เลย รีมูฟแปดสองใบอ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็อย่างว่าครับ deck Ashened มันตัวหัวหน้ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะเอฟเฟกต์มันควรจะเก่งกว่านี้ป่ะมัน สี่พันห้าร้อย ก็จริงใช่แต่ว่าเอฟเฟกต์มันเป็นแบบต้อง tribute ด้วยแล้วก็ต้องข้อจำกัดมันเยอะนะแลกกับผลที่ได้มามันค่อนข้างน้อยไปหน่อยมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่และของใหม่การ์ดจริงที่เสริมมาทีหลังครับมันก็ไม่ได้เสริมด้วยตัวเองนะมันกลายเป็นไปเสริม เค ไนน์ และ เค ไนน์ ที่เล่นเล่นกันครับไม่ได้ใส่ใบนั้นด้วยซ้ำนะ เค ไนน์ มันก็ไปอยู่กับเป็นแบบของเสริม deck อื่นๆเยอะแยะอะไรเงี้ยก็แปลกๆดีเหมือนกันก็เอาไปว่าประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของฝั่งข้ามเมื่อตะกี้นะครับก็เป็น เค ไนน์ นะคล้ายๆกับที่เคยเล่นนั่นแหละมั้งเพราะว่า key หลักมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกอันนี้ Super Fusion อีกแล้วนะยอดฮิตสุดๆก็ main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดเนาะแล้วก็แม็กซี่ครับอย่างละใบนะแปลกมากๆอุลละแล้วก็นี่คือใครอะไอที่รีมูฟไฟปะ ถ้าการไป normal summon เอาชี้ monster เผาไฟเลเวลสี่ในหลุม เอากลับเข้า deck ใช่แล้วก็จั่วสองก็ ไม่แน่ใจนะว่าใช้ยังไงนะ ถัดมาก็เป็นพิเศษครับตัว search หลักนะแล้วก็มีชาแมนไอ้นี่ชุบมาใจผิด สเปเฮดเหมือนจะดีดมั้งใช่ปะ อ่าสามารถ tribute การ์ดใบนี้แล้วก็ชี้การ์ดฝั่งข้ามอาดีขึ้นมือเนาะ แล้วก็ฮีโร่ครับ king สองใบมังกรสามนะเวดอสพัดเก่าครับบอลไฟก็เป็น deck เผาไฟนะบอลไฟก็ต้องมาอยู่แล้วแล้วก็เป็นเวทโม่เมื่อกี้ฟิลสามครับซูเปอร์ฟิวชั่นชี้นิ้วชี้ดาบครับแล้วก็ใบเปิดนะเป็นใบโม่ครับเวดอสแปะฟิลแล้วก็โม่ใช่ไหม หรือ search นี่แหละ แล้วก็รีไคดิ้งครับใบนี้เหมือนตอนเล่นจะไม่ได้ใส่นะมันว่าเอาเป็นแค่หัวแรเขาไม่เก่งฮะเอาแอชเชนการ์ดที่อยู่ในรีมูฟโซนหรือหลุมเอาไปแปะไว้ที่ใต้ deck ใช่ไหม แล้วก็ชี้มอนเอฟเฟกต์หนึ่งตัวของฝั่งข้าม negate effect จนจบ turn ก็เป็น speed สองไปใบ negate อะไรมั้ง แล้วก็มีซาไลโรนะไอ้นี่แปลกมากๆนะไม่เห็นคนใส่มานานมากๆแล้วแต่ว่า มันก็ค่อนข้างน่าสนใจป่ะก็ใส่ตาดาติไปตัวเนี้ยเป็นแบบ negate แบบพวกฮาร์ปี้อะไรพวกนี้น่าจะพอได้อยู่ แต่ว่าใส่ใบเดียววางผลไม่ได้เนาะ Imperm ใบเดียวครับแล้วก็เป็น ดี เอ็น เอ เมื่อกี้นะแล้วก็รีวารี่ครับไอ้คู่เนี้ยมันค่อนข้างแปลกประหลาดป่ะเพราะว่า ไอ ดี เอ็น เอ มันจะบอกให้เป็นธาตุเดียวกันไอ้เป็นเผ่าเดียวกันนะส่วนริวารี่เนี่ยก็ให้ฝั่งข้าม control ได้แค่เผ่าเดียวก็คือถ้าเกิดเปิดคู่กันปุ๊บมันก็ไม่ได้อะไรป่ะเป็นประกาศธาตุน่าจะเก่งกว่านะเป็นโกเซนแมทอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็เป็นกับดักครับ Ashen Eternity ไอ้นี่โอเทคยาวมากจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าใบนี้เป็นใบฟิวชั่น เอ็กตาก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรมากมายครับก็มีเป็นตัวแก๊งมันนะตัวหลักครับ นี่คือใครอะไกอาเหรอ แล้วไกอานี่อีกไกอาเบสซาดัสแล้วก็ตัวนู่นนี่นั่นนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับแอชเชนนะก็โหตั้งแต่ตอนนู้นที่เล่นมาครับก็ไม่เจอใครเล่นอีกเลยนะนี่หาดูยากสุดๆนะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ argostar วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ